Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Just let go. Don't need to figure it out.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SnowLand FinnThai นะคะ ช่องที่มาบอกเล่าเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับฟินแลนด์ และยังรวมไปถึงการพาชมสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจของฟินแลนด์ และยังนำวิวสวยๆของฟินแลนด์มาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวของประเทศในแถบยุโรปนะคะ และในฟินแลนด์นั้นเดือนมกราคมและก็เดือนกุมภาพันธ์นั้น ถือว่าเป็นช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดเลยค่ะ โดยเฉพาะภูมิภาคทางตอนเหนือของฟินแลนด์ ซึ่งก็คือเขตแลปแลนด์นั้นจะมีหิมะปกคลุมอยู่เป็นจำนวนมาก และวันนี้เราก็ยังมีเรื่องราวที่น่ารู้ของชีวิตคนเมืองหนาวมาบอกเล่าให้ได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าอากาศนอกบ้านนั้นจะหนาวเย็นมากแค่ไหน ไม่ว่าอุณหภูมิจะติดลบต่ำกว่าลบยี่สิบกว่าองศา หรือว่าทางภูมิภาคทางตอนเหนือของฟินแลนด์ในเขตแลปแลนด์นั้น ซึ่งในฤดูหนาวบางปี อุณหภูมิจะติดลบต่ำกว่าลบสามสิบกว่าองศาเลย แต่ว่าคนฟินก็ยังทำกิจกรรมนอกบ้านกันอย่างปกติค่ะ และกิจกรรมนอกบ้านในฤดูหนาวที่คนฟินชื่นชอบนั้นก็จะมีด้วยกันหลายอย่างค่ะ อย่างเช่นการเล่นไอซ์สเกต เล่นสกี เล่นสโนว์บอร์ด หรือว่าการเล่นไอซ์ฮอกกี้ หรือแม้กระทั่งการไปนั่งตกปลาในทะเลหรือว่าทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งค่ะ ส่วนเด็กๆนั้นก็จะชื่นชอบเป็นอย่างมากสำหรับการเล่นสไลด์ลงมาจากเนินหิมะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงยานพาหนะชนิดหนึ่งนะคะ ที่คนเมืองหนาวมีความจำเป็นจะต้องใช้ และยานพาหนะชนิดนี้ก็ยังสามารถนำมาเป็นกิจกรรมกีฬาเอ็กซ์ตรีมได้ด้วยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือสโนว์โมบิลนั่นเอง ในเขตแลปแลนด์ภูมิภาคทางตอนเหนือของฟินแลนด์นั้นนะคะ ก็จะมีหิมะปกคลุมอยู่เยอะมาก ซึ่งเจ้าสโนว์โมบิลนี้ก็เป็นยานพาหนะที่จำเป็นมากสำหรับการเดินทางค่ะ โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเขตชานเมืองหรือว่าในเขตพื้นที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ซึ่งความพิเศษของการขับสโนว์โมบิลนี้นะคะ ก็คือความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเดียวกันกับการขับเจ็ตสกีบนน้ำนั่นเอง และนอกจากนี้แล้วสโนว์โมบิลก็ยังสามารถขับได้ทั้งบนหิมะหรือว่าบนทะเลสาบน้ำแข็งได้อีกด้วยค่ะ และส่วนมากผู้คนที่อาศัยอยู่แถบขั้วโลกที่เต็มไปด้วยหิมะขาวโพลนนั้นล้วนแต่ใช้สโนว์โมบิลเป็นยานพาหนะด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งขั้นตอนของการขับสโนว์โมบิลนั้นนะคะ ก็จะต้องแต่งกายด้วยชุดกระชับเข้ารูป เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วย สวมถุงมือทุกครั้งในการขับขี่ค่ะ ก่อนสตาร์ททุกครั้งจะต้องมีการสำรวจความเรียบร้อยของตัวเครื่อง แล้วก็รวมทั้งชุดที่สวมใส่ด้วย กิจกรรมการขับขี่สโนว์โมบิลนี้นะคะในฟินแลนด์ที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือการขับผ่านเข้าไปในป่าแลปแลนด์ค่ะ ซึ่งก็จะมีรีสอร์ทหลายแห่งนะคะจัดกิจกรรมนี้ ซึ่งจะมีทั้งแบบขับ สามสิบ นาทีหรือว่า สองถึงสาม ชั่วโมงเลยก็มีค่ะ ตามปกติแล้วนั้นสำหรับมือใหม่ก็จะต้องขับขี่กันเป็นขบวน ส่วนผู้ชำนาญก็จะอยู่แถวหน้าพร้อมให้สัญญาณมือ อย่างเช่นให้หยุด ให้เลี้ยวหรือว่าให้ออกตัว ตรงที่จับของ snowmobile นั้นก็จะเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ แต่ว่าจะมีงอยโผล่ออกมานะคะสำหรับนิ้วโป้งเพื่อกดเร่งความเร็ว แต่ว่าจะมีความพิเศษค่ะก็คือตรงที่จับนั้นจะมีฮีเตอร์เพื่อให้ความอุ่นกับมือ มีเบรกเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ นอกจากประชาชนทั่วไปจะใช้สโนว์โมบิลเป็นยานพาหนะหรือว่าใช้สำหรับเป็นกิจกรรมขับขี่เพื่อความเพลิดเพลินแล้วนั้น ตำรวจตระเวนชายแดนของฟินแลนด์ก็ยังใช้สโนว์โมบิลเป็นยานพาหนะสำหรับลาดตระเวนตรวจตามชายแดน ที่มีพรมแดนติดกับรัสเซีย สวีเดน แล้วก็นอร์เวย์ด้วยค่ะ
Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Gotta just be honest, I've been in my head. Reinforce my walls with all these hypotheticals. When it comes to you, no one really compares. But I'm scared and I'm nervous. I don't wanna get hurt anymore. I don't want nobody else. You know that you got as hell. I got ahead of myself, finishing races I never begin. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I get ahead of myself. I keep on telling myself. Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Making time, not taking it to clear my doubts. Cleared out all the clutter, I'm no longer seeing clouds. Yeah, you deserve much better. You deserve much better. And I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I got ahead of myself, finishing races I never begin. I don't Nobody else. You know that you're fine as hell. I get ahead of myself. Keep on telling myself. Don't rush, crush. Don't worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Now don't rush, it's a little, it's a little crush. Mm.